สวัสดีครับ ผมเดฟครับ อยู่กรุงเทพมหานคร ทำธุรกิจออนไลน์ หรือที่เขาเรียกกันว่า Business on Mobile นะครับ โดยมีเครื่องมืออยู่อย่างเดียวก็คือโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ แต่เรา ไม่ใช้เวลาในการเล่นโทรศัพท์อย่างไร้สาระ นะครับ เราจะใช้โทรศัพท์นั้น รวบรวมช่องทางทางธุรกิจ นะครับมัลติมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Facebook Live Fanpage Line Line App Instagram WeChat BeeTalk นะครับในการหารายได้ ซึ่งเป็นรายได้ที่เสถียร หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนที่เขาเรียกกันว่า Passive Income ซึ่งหมายถึง เมื่อรายได้อยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราพอใจแล้วเราอยากจะหยุด เราก็หยุดได้นะครับ แต่ว่ารายได้นั้นจะไหล เข้าเรามาตลอด นะครับ เป็นประจำแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถ เป็นมรดกแก่ลูกหลานได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจธุรกิจนี้นะครับ ทักไลน์ ไอ ดี ข้างบนนี้มานะครับ ผมและก็ทีมงานยินดีให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด หวังว่าคงได้ร่วมธุรกิจกัน อย่าลืมนะครับว่า เล่นเฟซนั้นต้องมีรายได้ เล่นไลน์นั้นต้องได้ตังค์ทำอย่างไร แอดไลน์มานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ